กูรอจังหวะนี้มานานแล้ว
แม่งเต้นด้วยอ่ะไม่เก่งว่ะแล้วใครบอกบอสเต้นด้วยไหม ไม่ช่วยตามอ่ะ
ใครเจ็บโป๊นี่ต้องเต้นให้ทุกคน
ไม่ได้โป๊ะ
โอ้ยได้ทุกคนเลยก็ทำท่ามัน
โป๊ะ โป๊ะ
เฮ้ยเจ๊เต้เจ๊จะไม่โดนกินเลย
ไม่ได้เล่น
เล่นคนละครึ่งไง
ใช่ผมเพิ่งมานี่ว่าเดี๋ยวรอบนี้
มาเลยตาเจ๊แล้ว
หนึ่ง สอง
โดนโดน
ก็บอกรอบนี้ตาเจ๊แล้วไง
เฮ้ยโอ้โหควันออกเลยนะ
ไม่ใช่ ไป
ชา
นี่โออิชิ
มึงโดน ไอ้นี่โดนจริงๆมึงโดนนะ
อันนี้ไม่ได้กินเหล้านะโออิชิโออิชินะนี่ แล้วทำไมหัวร่วงอย่างเงี้ย
บ้ามันโป๊ะขำ ขำอยู่แล้ว
รั่วอยู่แล้วเกี่ยวกับ
เอ้ยมึงถ่ายอะไรเนี่ย
กินแล้ว
หญิงนะ
กินแล้ว
หนึ่งสอง
สาม
อ้าวโดนเลยครับโบตะเคียนน้ำแข็งโดน
พี่อ้อโดนไปช้อนหนึ่ง
โดนช้อนหนึ่งค่ะคุณเตย
เกียร์ก็เยอะ
รั่วมากวะเนี่ย
ต่อเลย Boy ให้อ้อย
ตอนนี้โคตรรั่วเลยจะไปอยู่ในตอนนี้จะอัพไปอยู่